เอาละครับ ก็ สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้อยู่ในเกมเศรษฐี กับระบบใหม่ ทั้งหมดนะครับ ก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็ <coughs> เราจะมาอธิบายให้ฟังกัน นะครับ โอเค <coughs> โอ้ยผมเพิ่งตื่นเลย โอเค อ่า สิ่งที่เปลี่ยนอย่างแรกนะครับ ก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนอย่างแรกก็คือ ไอคอนของเกมเศรษฐี ไอคอนของเกมเศรษฐีเปลี่ยนไปนะครับ ก็ ดังที่ทุกคนเห็นกันนะครับ อย่างที่สอง รูปวอลเปเปอร์ในรูปวอลเปเปอร์ในการโหลดเกมเศรษฐีเข้าหน้าเกมก็คือหน้าที่ผมอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ <coughs> ก็เปลี่ยนไป อ่า ที่สาม คือ เพลงครับ ก็ มีเสียงร้องเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ อ่า ก็อย่างที่ได้ยินกันนะครับ นะครับ ก็เป็นแค่ในเกมก็อย่างดีนะครับเศรษฐี โอเค ก็ถ้าเข้าไปข้างในนะครับ อ่า ก็ถ้าสำหรับ Android นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือ อ่า โฆษณาตอนที่เข้าเกมนะครับ ปั๊บก็จะมีโฆษณาขึ้นมาเลย นะครับ ก็เป็นอะไรที่เพิ่มมาอีกนะครับ ต่อไป เสียงเพลง นะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับ เป็นกลับไปเป็นเสียงเพลงเก่านะครับ ก็ <coughs> ต่อไป คือรูป ทั้งหมดนะครับ คือระบบ อ่า ระบบทั้งหมดยังเป็นเหมือนเดิม แต่การจัดวางที่นะครับ ก็ ที่จัดวางนั้นเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ปรับ อ่า เป็น เหมือนเดิมนะครับ ข้างในก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่ข้างนอกนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ แล้วก็คนที่สะสมดาวครบนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ ก็ผมก็รับไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ ลืมว่ากดให้ทันดูนะครับ ก็ แต่ได้ อ่า วิกตอเรียนะครับ แล้วก็ปรับการ์ดตัวละคร ปรับตัวละครที่กะ อ่า การ์ดตัวละครที่ปรับนะครับ เขาปรับเป็นไง คือ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ อ่า การ์ดตัวละคร นะครับ ตรงเลเวลนะครับ ก็จะ เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีเป็นรูปเหมือน อ่ เหลี่ยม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 นะครับ แล้วก็ ถ้าสังเกตนะครับ การ์ดตัวละครบางตัวจะรู้สึกว่า การ์ดตัวละครจะยืนไกลขึ้น จากเดิมนะครับ อ่า แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีก นะครับ ก็ แจกทุกคนนะครับ ก็คือหนูยิ้มแพทย์สนาม นะครับ ทับเต็มนะครับ เครื่องรางของมันก็คือ อ่า เพิ่มเงินเริ่มเกม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมจำไม่ค่อยได้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ ขอมาพูดถึงการ์ดตัวละครใหม่นะครับ อืม โอเค นะครับ ชื่อว่า เมโลดี้ หัวหน้าวง J เจ เค ที สี่สิบแปด นะครับ ก็ เป็นตัวใหม่ที่ ขี้โกงนะครับ ก็ คุมลูกเต่าถึง เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ ก่อสร้างถูก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อ่า แล้ว <coughs> ก็แถมยังมี skill นะครับ ขโมย marble สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องรางติดตัวคือ สิบ โอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อตก เมืองฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะได้รับ อ่า การยกเว้นการจ่ายค่าผ่านทาง และเที่ยวรอบโลกนะครับ ก็ปกติสองบินก็แค่เที่ยวรอบโลกนะครับ อันนี้ยกเว้นค่าผ่านทางด้วยนะครับ <coughs> โอเค อ่า ขโมยมาเบิล อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นตัวเลยที่ขี้โกงมาก นะครับ เอ่อ รีเซ็ตการเชิญเพื่อนใหม่นะครับ ก็ <coughs> มาเชิญเพื่อนกันใหม่ได้นะครับ ได้ จำกัดเพียงวันละ สามสิบ คนนะครับ ก็ ระบบนะครับ <coughs> แล้วก็ การเชิญเพื่อนมาเล่น <coughs> ต่อไปนี้นะครับ จะไม่มีระบบการเชิญเชิญเพื่อนแบบตั๋วอีกแล้วนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะครับ เราใช้สามารถใช้บลูทูธ บลูทูธในการเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้ตั๋วสุ่มนะครับ ก็จะสามารถเล่นกี่ครั้งก็ได้นะถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็เป็นอะไรที่โอเค นะครับ อืมลืมบอกไปครับ ถ้าได้เมโลดี้นะครับ ก็จะได้ S บวกนะครับ มันจะมีตัว S บวก มันจะได้ สามร้อย เพชร นะครับ ก็ ก็มาพูดกันคร่าวๆ <coughs> เพียงเท่านี้นะครับ ก็เนื่องจากเพิ่งตื่นก็นึกอะไรไม่ค่อยออก นะครับ ก็สำหรับ <coughs> ตัวแผนที่ใหม่นะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวรีวิวกันให้ชมอีกทีหนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ